สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาที่สระบุรีนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ก็เป็นหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับ ปัจจุบันก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ไปขอพรนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็จะมาเล่าถึงประวัตินะครับ ว่าหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ ถึงได้มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ประสบความสำเร็จครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เป็นวัดนะครับ แต่ว่าเป็นวิหารของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็เป็นแรงศรัทธาความเชื่อของชาวบ้านของอำเภอหนองแคที่จังหวัดสระบุรีครับ ตั้งแต่หลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็สมัยนั้นเนี่ย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย หลายๆคนก็เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นสถานที่ที่มีผู้คนมากมายครับ ที่เดินทางผ่านเรียกสัญจรไปมา ก็จะแวะกราบไหว้สักการะบูชาขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ รวมถึงการที่ทุกคนประสบความสำเร็จจากการขอพรแล้วครับ ก็จะมาแก้บนกันเป็นจำนวนมาก ถ้าทุกคนมีโอกาสได้ไปนะครับ จะพบเจอกับภาพเหล่านี้ครับ ในเรื่องของการมาขอแก้บน เพราะว่าการขอพรทุกอย่างครับ ที่ชาวบ้านหรือคนที่สัญจรไปมาผ่านทางวิหารเนี่ย ก็มักจะสำเร็จทุกประการครับ แล้วก็ยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก อีกที่หนึ่งของจังหวัดสระบุรีเลยนะครับ เผื่อเป็นวันหยุดแล้วก็ไม่ไกลเกินไปนะครับ ก็สามารถที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับ หรือว่าไปบนบานศาลกล่าวเพื่อที่จะให้สิ่งที่เราอยากจะให้มันผ่านพ้นไป ไปขอโชคขอลาภนะครับ ได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการขอขอบุตรก็ได้เหมือนกัน ตามประวัตินะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับผม พบท่านเมื่อวันจันทร์ที่สองนะครับ ขึ้น สิบสอง ข้ามเดือน สิบสอง ปีกุล พศ สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ตรง คันคลองระพีพัฒน์ทิศตะวันออกนะครับผมคลองระพีพัฒน์เนี่ยนะครับก็คือมีการขุดขึ้นในสมัยของ รัชกาลที่ห้านะครับอันนี้มีการบันทึกข้อมูลเอาไว้แล้วก็มีพี่ๆหลายท่านเนี่ยก็มีการทำคลิปไปด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาขอทำคลิปเพิ่มอีกหนึ่งคลิปต่อมานะครับคนงานที่กรมชลประทานเนี่ยได้มีการขุดดินเพื่อที่จะนำดินเนี่ยนะครับไปถมซ่อมแซมนะครับตลิ่งที่แบบเวลามีน้ำเซาะพังเนี่ยเขาจะมีการขุดดินพวกนี้แหละไป ทำกั้นเอาไว้นะครับคนงานขุดดินเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดเข้ามาจนกระทั่งมา ถึงตรงจุดที่หลวงพ่อท่านอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขุดได้เพราะว่าดินตรงนั้นน่ะแข็งมากๆเลยนะครับรอบๆเนี่ยคือดินไม่แข็งมากสามารถที่จะขุดได้ทั้งหมดพอมาถึงจุดที่หลวงพ่อประทับอยู่เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะขุดได้ดินแข็งมากๆก็ได้แต่เพียงขุดไปรอบๆนะครับจนต่อมานะครับดินก็ได้มีตรงนั้นแหละครับ เมื่อขุดไปแล้วเนี่ยก็ได้แตกมาเป็นรูปขององค์พระนะครับชาวบ้านจึงพากันมาดูเป็นจำนวนมากเชื่อว่าบางแบบชาวบ้านแหละก็เชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า กลับชาติมาเกิดตามความเชื่อนะครับตามภาษาชาวบ้าน บางคนก็คิดว่าคนงานของชลประทานเนี่ย ปั้นขึ้นมาเองนะครับเหมือนกับหลอกชาวบ้านอะไรหรือเปล่าแบบนี้นะครับต่อมาก็มีชาวบ้านนะครับที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันเนี่ยนะครับใกล้ขององค์หลวงพ่อเนี่ยก็ได้เกิดอาการเหมือนเทียบทรงหรือมีอะไรมาเข้าทรงมามาในร่างเขานะครับทั้งที่คนคนนี้ก็ไม่เคยเป็นเขาเรียกว่าคนเทียบทรงมาก่อนนะครับชาวบ้านต่างก็มามุงดูครับเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็ มีคนถาม ว่าท่านมาจากไหนท่านเป็นใครนะครับคนที่ทรงอยู่เนี่ยนะครับก็ตอบกลับไปว่าเป็นหลวงพ่อ มาอยู่ที่นี่เนี่ยสองสมัยแล้วนะครับมาคล้องช้างอยู่สามวันไม่ได้ช้างเลยครับนอนหลับอยู่ที่แค่ ใกล้ๆกับบนต้นไม้นี่แหละแล้วก็มีชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะครับชื่อยายหนูก็มีการถามหลวงพ่อว่าชื่ออะไรนะครับ คนที่เทียบทรงนะครับหรือหลวงพ่อเนี่ยก็มีการตอบออกมาครับว่าถ้าบอกชื่อแล้วเนี่ยจะรับทำสัญญาได้ไหมนะครับยายหนูก็บอกว่า รับทำได้นะครับหลวงพ่อจึงบอกให้นิมนต์พระ ห้าวัด มาสวดแล้วก็ให้ทำศาลเพียงตานะครับให้ทำขันห้าทุกทุกวันแล้วก็มีการจัดงานเดือนสิบสองเนี่ยนะครับประจำทุกปี หลวงพ่อก็บอกว่า จึงบอกชื่อของท่านเองครับว่าชื่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ทำอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จทุกอย่างที่คิดครับคนจำนวนมากที่มาดูต่างก็ เอาขันตักน้ำนะครับเพื่อที่จะทำน้ำมนต์เนี่ยด้วยความเชื่อนะครับความศรัทธาก็จะนำกลับไปบ้านนะครับไปใส่โอ่งเพราะสมัยก่อน น้ำนี่นะครับแต่ละบ้านก็ต้องมีโอ่งมีการรองน้ำฝนเอาไว้ใช้นะครับเมื่อ ทำน้ำมนต์ใส่ขันเสร็จนะครับกลับไปที่บ้านก็เทใส่โอ่งเพื่อให้เป็นสิริมงคลแล้วก็เอาไว้ใช้อาบใช้ใช้ทำกับข้าวนะครับตาม ชาวบ้านสมัยก่อนนะครับทีนี้ในน้ำในโอ่งเนี่ยนะครับก็จะมีเกิดเสียงนะครับเหมือนเสียงติ๊กติ๊กติ๊กในในโอ่งซึ่งมันมองดูแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดเสียงขึ้นได้แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่เพียงคนเดียวที่นำกลับไปแล้วเกิดเสียงนะครับทุกคนที่เอาน้ำมนต์กลับไปเนี่ยแล้วไปใส่โอ่งเนี่ย เป็นเหมือนกันหมดนะครับจนเป็นที่ที่น่าอัศจรรย์มากๆนะครับทุกคนก็เกิดความเชื่อความศรัทธา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้า นี่แหละครับทาง กรมชลประทานนะครับก็มีคำสั่งให้เอารถขุดปรับทำถนนนะครับผมบนต้นคลองจากท่าหลวงเนี่ยนะครับจนถึงอำเภอหนองแค ระหว่างที่จะถึงองค์หลวงพ่อเนี่ยนะครับก็ได้ขุดไปรอบๆฐานจนจะถึงองค์หลวงพ่ออยู่แล้วครับก็ได้เกิด PATIHARIY-ปาฏิหารย์เลยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าไม่มีท่าทีไม่มีเมฆไม่มีฝนจะตกไม่มีอะไรกลางเหมือนแจ้งๆเลยครับผมทันทีท้องฟ้าเนี่ยก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นนะครับก็คือ เอ่อคนขับรถ ได้ยินได้เห็นฟ้าผ่าเปี้ยงกลางที่แจ้งเลยครับผมหลังจากนั้นเขาก็หยุดเลยแล้วก็รีบกระโดดลงจากรถครับมากราบขอขมา ต่อองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไม่กล้าขุดต่อ จึงทำให้ถนนบน คันคลองระพีพัฒน์นะครับคือคล้ายๆกับที่แทนที่จะต้องตรงไปเนี่ยก็มีการต้องเบี่ยงหลบองค์หลวงพ่อนะครับตาม ภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับที่วิหารท่านตั้งอยู่ นับจากนั้นมานะครับผมประชาชนทุกคนเนี่ยแหละที่มีการสัญจรผ่านไปมาก็จะ ได้ยินนะครับคำล่ำลือจาก พี่น้อง ที่อยู่ตรงนั้นนะครับมีการเล่าเล่ากันมาแล้วก็ ทุกคนก็ผ่านไปมาทางวิหารเนี่ยก็จะมีการกราบไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกวันนะครับไม่มีขาดเลยผมเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็ ตอนนั้นก็ได้ยินจากคนที่เขามีการเล่ากันนะครับก็เลยเข้าไปหาข้อมูลแล้วก็ พออ่านข้อมูลเหมือนกับที่พี่ๆคนอื่นที่เขาทำคลิปทำอะไรกันเนี่ยนะฮะก็เกิดความศรัทธานะครับก็เลยพาแฟนไปที่วิหารของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนที่ไปก็ อยู่ตรงริมเขาเรียกว่าริม ริมริมคลองนะครับชลประทานนี่แหละแล้วก็ เป็นวิหารแต่ต้องระวังนิดนึงเวลาจอดรถหรือเวลาข้ามถนนนะครับเพราะว่ารถบรรทุกรถสิบล้อรถอะไรพวกนี้รถใหญ่เนี่ยวิ่งกันเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอ่อระมัดระวังด้วยนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับคนที่ผ่านไปมานะครับก็จะมีการเข้ามากราบ หลวงพ่อแทบจะทุกวันนะครับมาขอพรนะครับเมื่อขอก็คือขอให้ประสบความสำเร็จขอความสุขให้กับตัวเองและครอบครัวขอความเจริญนะครับการค้าการขายต่างๆนะครับแม้กระทั่งขอโชคลาภขอให้ผ่านสิ่งไม่ดีไปแล้วก็ขอ เขาเรียกว่าไงอ่ะขอบุตรบางคนก็มีนะครับแล้ว แต่ละท่านก็ประสบความสำเร็จตามที่บนบานศาลกล่าว นะครับเพราะถือว่าหลวงพ่อเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วใครก็สามารถที่จะมามาบอกมาขอท่านได้นะครับใครที่บนอะไรไว้และประสบความสำเร็จสมความปรารถนาแล้วเนี่ย นะครับก็จะมาแก้บนนะครับจะเป็นไข่ต้มเป็นดอกไม้เป็นผลไม้นะครับอาหารหวานอาหารคาวก็ก็นำมาแก้บนกันได้นะครับแล้วก็วันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปีเนี่ยก็จะมีการจัดงานใครได้มากราบหลวงพ่อก็จะถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดไปนะครับคือใครมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้องกลับมาอีกเพราะถ้าคุณ ไม่ได้มีการบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะครับก็โอเคอาจจะมาเที่ยวนะครับมากราบขอพรอะไรแบบนี้เองแต่ถ้าใครมีการมาบนมาบอกกล่าวหลวงพ่อแล้วเนี่ย ท่านจะต้องกลับมาแก้บนนะครับเพราะถือว่าท่านจะได้คำขอที่ขอกับหลวงพ่อนะครับท่านจะช่วย ในปัจจุบันต้องบอกเลยนะครับเพราะว่า วิหารของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่มีวัดนะครับเป็นเพียงแค่วิหารแล้วก็มีเหมือนกับกับกรรมการแล้วก็คนที่เขาดูแลวิหารตรงนั้นแล้วก็เป็นสถานที่ ที่หลายๆคนนิยมเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาขอพรกันมากมายเลยนะครับเวลาที่ทุกคนไปทุกคนจะเห็นภาพนั้นเลยอีกทั้งวิหารเองเนี่ยการสร้างเนี่ยก็ถือว่ามีความสวยงามมากนะครับแล้วก็เวลาเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกร่มเย็นเลยเพราะมันอยู่ใกล้คลองนะครับถ้าผมเรียกผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อความเย็นร่มรื่นต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไปแล้วสบายใจแล้วก็ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อเองเนี่ยนะครับ อืมสำหรับคนที่ไปบนบานศาลกล่าวก็จะสมหวังนะครับอย่างที่ผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานค้าขายสุขภาพ นะครับท่านก็จะประสบความสำเร็จตามคำขอแล้วก็จะกลับมาเพื่อที่จะมาแก้บนนะครับของแก้บนนี่ก็แล้วแต่ คนที่บนบานศาลกล่าวนะครับคนที่บอกหลวงพ่อไว้แต่ว่าที่เห็นเห็นเลยก็จะเป็นเรื่องของไข่ต้มนะครับจะเยอะมากๆเลยคล้ายๆกับ หลวงพ่อโสธรเลยนะครับบนพวกไข่ต้มอะไรพวกนี้จะมีมาเยอะมาก แล้วภายในวิหารนะครับก็ยังมีศาลของเจ้าพ่อหมื่นลามนะครับ ซึ่งตำนานก็มีการเล่าว่าเจ้าพ่อหมื่นลามเนี่ยนะครับจะมีบุญบารมีสูงมากท่าน จะแผ่บารมีช่วยเหลือ และเมตตากับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะขอพรท่านได้ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจดีครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมี ความศรัทธานับถือท่านเป็นจำนวนมากนะครับความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย ซึ่งมีความเชื่อกันว่า เจ้าพ่อหมื่นลามนะครับเป็นผู้ที่ประทานพรให้ทำกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพบศาลของท่านเนี่ยอยู่ทั่วไปเช่นเดียวกับศาลที่ตั้งอยู่ติดกับวิหารของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับก็จะมี ท่าน ให้บูชากันนะครับเมื่อกราบไหว้ขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังสามารถในบริเวณของวิหารเนี่ยสามารถที่จะเดินมาเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตแล้วก็ การให้ทานให้อาหารปลานะครับในแม่น้ำคลองระพีพัฒน์นี่แหละครับถือว่าเป็นการทำบุญ ทั้งการขอพรจาก หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ยังให้อาหารปลานะครับเป็นการทำบุญ กับ พวกบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็หาก ทุกๆคนท่านไหนนะครับที่มีความชื่นชอบในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลหรือต้องการรูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะนำกลับไปกราบบูชาไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับทั้งที่บ้านที่ร้านแล้วก็ เป็นตัวแทนของหลวงพ่อถ้าเผื่อเราไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ตลอดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ บูชาได้นะครับขนาดภาพของ หลวงพ่อสำเร็จเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับถือว่า ถ้าทุกคนเนี่ยเดินบริเวณรอบๆวัดเนี่ยนะครับจะเห็นใส่กรอบกันเยอะมากเพราะมีความเชื่อว่าขนาด รูปภาพของหลวงพ่อเนี่ยยังมีความศักดิ์สิทธิ์เลยครับ ทุกๆปีนะครับจะมีปฏิทินของหลวงพ่อนะที่เห็นกันเนี่ยบางทีเป็นปฏิทินของหลวงพ่อนะครับซึ่งเขาจะแจกทุกปี แล้วแถวเนี่ยยาวเหยียดเลยนะครับคนในพื้นที่เนี่ยหรือว่าถ้า ทุกๆคนเนี่ยไปหาข้อมูลจะเห็นครับว่าแถวยาวมากในการที่จะมาขอ รับปฏิทินของหลวงพ่อนำไปบูชาที่บ้าน ครับซึ่ง การจัด แจกทีหนึ่งนี่ก็เข้าใจว่าเป็นหมื่นนะครับ เมื่อต้นปีเนี่ยตามที่มีการลงไว้ในข้อมูลนะครับว่ามีการแจกประมาณเกือบ สี่หมื่น กว่ารูปนะครับให้คนนำไปบูชากัน บางคนก็นำไปบูชาที่บ้านนะครับ บางท่านก็อาจจะ ไปรับแจก พอรับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใครที่ไม่ทันไม่สามารถมาต่อได้เนี่ย มาต่อคิวรับได้เนี่ย เขาก็ให้บูชาเลยครับ ก็ขึ้นอยู่ความพึงพอใจนะครับ ภาพหนึ่ง ห้าร้อย แล้วแต่ แล้วแต่อันนี้นะครับ ผม เพราะผมราคาเนี่ยไม่แน่ใจ ก็จะเป็นอย่างนี้แทบทุกปีนะครับ บริเวณใกล้ๆกับวิหารของ เอ่อ หลวงพ่อนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นตรงประตูระบายน้ำพระเอกาทศรถนะครับ ก็สามารถจอดรถได้ ถ้าหากเรารู้สึกหิวนะครับ ก็จะมีทั้งร้านกาแฟ ร้านสะดวกซื้อนะครับ ขออนุญาตแล้วกันครับ ไม่ได้เป็นการโฆษณาแต่บอกจุดให้ว่ามีทั้ง อเมซอนนะครับ มีทั้งร้าน เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถจอดรถได้ จอดรถเราก็เดินข้ามไปที่วิหารได้นะครับ ตกตอนเย็นนะครับ ก็ เย็นๆ ไม่ถึงกับเย็นมาก ก็จะมีตลาดนะครับ ตลาดเขาเรียกว่าตลาดหนองตะโล่นะครับ ให้เราสามารถที่จะซื้อของกินของใช้นะครับ ก็เหมือนตลาดทั่วไป แต่ก็มีของเยอะเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ และการเดินทางเนี่ยนะครับ มันก็ ไปทางวิหารเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นจากกรุงเทพนะครับ ก็สามารถใช้ทางจากกรุงเทพดอนเมือง เส้นทางมุ่งหน้าขาเข้าสระบุรีนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้า เลียบคลองระพีพัฒน์ ตรงไปประมาณสัก สี่ กิโลครับ ก็จะถึงจุดหมาย ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพนี่ประมาณสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากรถยนต์ก็ไปมีที่จอดครับ สะดวกสบายไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ถือว่าเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ และคนในพื้นที่เนี่ยให้ความศรัทธาเคารพเป็นอย่างมาก แล้วก็อย่างภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีมากมายนะครับ อย่างลูกอมเนี่ยลูกอมเนี่ยเขาก็เอา ผงดินของ เอ่อองค์หลวงพ่อนะครับที่มีการตกหล่นนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นเป็นพระ เป็นดินนะครับ เวลาที่มีผงตกลงมาเนี่ยเขาก็จะมาผสมกับผงธูปผงอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นลูกอม ซึ่งปัจจุบันก็พอมีให้เช่าอยู่มาก ถือว่าเป็นของที่เป็นของเก่านะครับ อาจจะไม่ได้มีเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นรูปแล้วก็เป็นเป็นเหรียญที่มีการจัดสร้างขึ้นมาใหม่ๆเลย ให้คนได้นำไป บูชากันติดตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลสก็มีแหวนนี่ผมผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมว่าน่าจะมีไม่ค่อยเห็น แต่ว่าจะมีทั้งเป็นพระผง มีทั้งที่เป็นพระพุทธรูปนะครับนำไป บูชาที่บ้านนะครับ หรือจะเป็นที่ร้านค้าก็ได้ แล้วก็ที่เยอะๆเลยก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่ารูปนะครับ ซึ่งถือว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย สามารถนำไปบูชาได้ครับ เหรียญนี่ก็ทำขึ้นมาเยอะนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าหลายๆองค์หน่วยงานเนี่ย ก็จะเข้ามาจัดสร้างนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นของที่ระลึกให้กับ ผู้คนที่มา กราบไหว้บูชานะครับ เช่าหาไปบูชากันนะครับ ซึ่งถือมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เราก็สามารถที่จะมีทั้ง นำติดตัวเราเพื่อขอ พรนะครับ หรือว่าบนบานศาลกล่าวได้ พอเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็มา แก้บนได้นะครับ ยังไงลองดูนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลทุกข้อมูลที่มีการลงบันทึกเอาไว้นะครับ ผมก็ขออนุญาตนำมาเล่ามาพูดคุยกับ ทุกๆคนที่มีความสนใจนะครับ แล้วก็เผื่อว่ามีโอกาสผ่านไปแถวนั้นครับ ก็สามารถที่จะ แวะนะครับที่วิหารของหลวงพ่อ เพื่อจะไปกราบไหว้บูชาในวันแบบเขาเรียกว่าวันมงคลต่างๆนะครับ ถ้าเราได้ไปเที่ยวไปอะไร แล้วก็ เช่านะครับบูชาเหรียญของท่านหรือพระผงของท่าน ซึ่งราคาไม่สูงมากครับ เอาไว้ติดรถนะครับ เผื่อเวลาไปไหนมาไหนก็จะได้มีความปลอดภัย แล้วก็ส่วนรูปของท่านเนี่ย ซึ่งถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ต้องบอกเลยครับ ภาพบรรยากาศ การรับปฏิทินเนี่ย ผมไม่เคยไปในบรรยากาศแบบนั้นนะครับ แต่เคยเห็นรูปนะครับ แล้วก็เคยฟังจาก พี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ บ้านเขาอยู่ตรงตรงนั้นเลย เขาบอกว่าโอ้โหไปเข้าคิวนี่ยาวเหยียดเลยนะครับ เพราะด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าปฏิทินเนี่ย ซึ่งบางทีเราก็มองว่ามันไม่มีอะไรครับ เหมือนปีใหม่ทีนึงเราก็รับแจกมาปกติไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ปฏิทินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยท่านรู้สึกว่าผมอะไม่แน่ใจว่าเริ่มแจกปีนี้หรือเปล่า เพราะเพิ่งเคยเห็นว่าหลวงพ่อท่านมีปฏิทินแจกด้วย แล้วก็มีของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็มีแจกมีแจกทุกปีนะครับ และการ จะรับเนี่ยโหไม่แน่ใจว่าต้องจองต้องต้องรับบัตรคิวหรือเปล่า คือแถวยาวมากๆนะครับ แล้วก็มีอาหารสำหรับคนที่มีความศรัทธาก็มาแจกพี่น้องในวันนั้นด้วยนะครับ ต้องเผื่อใครมีโอกาสก็สามารถที่จะไปได้นะครับ ไม่ไกลครับ ลองดูนะครับ เผื่อว่าเป็นสถานที่ที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งนะครับ พาเด็กๆไป ให้อาหารปลานะครับ ไปถ่ายรูปกัน ก็ต้องขออนุญาตรูปต่างๆที่นำมาให้ทางพี่ๆได้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เผื่อว่าเป็นการ ดูว่ามีวัตถุอะไรบ้างวัตถุมงคลนะครับผมเผื่อได้เช่าหากันเผื่อว่าไปเจอที่ไหนจะบอกได้เลยว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับขออนุญาตแล้วก็ทางผมเอง ไม่ได้มีการซื้อขายนะครับเป็นเพียงแค่การนำมาเสนอให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่มีความสนใจขอขอบคุณ ทุกรูปแล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยก็ที่เมตตานะครับเอ็นดูช่องนี้ครับก็มีการติดตามกันมีการพูดคุยมีการแนะนำกัน ข้อความไหนมีการตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ